นี้ครับเชิญแกงส้มบนเวทีครับ เอาละฮะ
สวัสดีครับ
เอาละฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ในฐานะนะครับที่แกงส้มนะครับเป็นเจ้าของกิจกรรมนี้นะฮะเอาละครับเดี๋ยวอยากจะให้กล่าวอะไรนิดนึงนะครับถึงที่มาที่ไปของกิจกรรมดีๆอันนี้ครับ
ฮะ ครับก็จริงๆต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมก็อยากจะเรียกว่าร่วมเชิญชวนแฟนคลับแล้วก็
ครับ
บุคคลทั่วไปเนี่ยจริงๆก็คือมาร่วมกิจกรรมนี้แต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขเพราะว่าถ้าเราจะเอามาหมดเลยก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็เลยมีเงื่อนไขว่าให้ส่งนะครับเขาเรียกว่าวิธีการรักโลก
ครับ
นะครับมาแล้วก็ผมจะเป็นคนคัดเลือกมา70คนไหนขอดูมือ70คนหน่อยแล้วที่ได้มา
ครับ
โอ้โห นี่แหละครับก็ต้องบอกว่าเป็น70เป็น70เขาเรียกว่าเป็น70วิธีการรักโลกที่เจ๋งแล้วก็บางคนก็นี่แปลกมากๆที่อ่านนี่แบบโอ้โหมีบางคนคิดมาแปลกมากนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ
ต้องบอกว่าเจ๋งมากๆแล้วก็พอเราได้70คนเนี่ยวันนี้ก็จะมาชวนทุกคนเนี่ยมาเรียกได้ว่าปลูกต้นไม้กันแล้วก็
ครับผม
มอบแล้วก็มีต้นไม้ที่จะมอบให้กับเขตวัฒนาด้วยครับใช่ก็ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอ.เขตวัฒนาด้วยนะครับแล้วก็ท่านรองผอ.นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทีมงานจากเขตวัฒนาด้วยทุกคนเลยนะครับที่วันนี้มาร่วมกันในงานนี้มาช่วยกันนะครับรักโลกของเราครับ
นะครับผม เอาละครับและเพื่อเป็นการเริ่มงานนะฮะอย่างสวยงามนะครับเพื่อให้โลกของเรานะครับสีเขียวเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะฮะจะให้แกงส้มนะครับส่งมอบต้นกล้านะฮะให้กับท่านผอ.เขตวัฒนานะครับและนอกจากมีท่าน